เลขไมล์เพียงแค่ 61,000 โลเท่านั้นเองกับเจ้า Toyota Altis 1.6 ตัว G ปี 2020 คันนี้นะ ใครได้ไปใช้งานบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนราคาอยู่เพียงแค่ 519,000 บาทเท่านั้นไปดูออปชั่นกันสำหรับคันนี้นะได้เป็น Altis 1.6 ตัว G ตัวท็อปนะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้มีไฟ daytime ให้ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลย และกระจังหน้านะ ดีไซน์สวยเป็นสีดำด้านแบบนี้ โลโก้เป็นโครเมียมใหญ่โตชัดเจนเลย และตรงนี้เนี่ยเป็นสีเทาเมทัลลิกสวยงามภายในนะ ได้เป็นโทนดำแบบนี้เบาะหนังนั่งสบายเป็นตัวใหญ่เลย มาพร้อมแอร์แบ็กให้รอบคันคอนโซลสวยงามมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction วิทยุ built-in จากโรงงานเกียร์ออโต้เป็นแบบ manual ได้ด้วย พร้อมใช้งานสุดๆ มาต่อกันที่ในส่วนของด้านท้ายเลยสำหรับด้านหลังนี่ต้องบอกว่าสำหรับผู้โดยสารก็สะดวกสบายเช่นกันมีแอร์ตอนหลังมาให้ และนั่งสบายขึ้นลงได้สะดวกกว้างขวางใหญ่โต ใครที่ได้ไปใช้งานนะ บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนกับเจ้า Toyota Altis 1.6 ตัว G ปี 2020 คันนี้ดูดีไซน์ด้านท้ายต่อ ไฟท้ายเนี่ยได้เป็นแบบ LED แบบนี้โลโก้อยู่ครบชัดเจนหมดและตัดขอบด้วยโครเมียมสวยงามเลย ย้ำว่าคันนี้ราคาอยู่เพียงแค่ 519,000 บาทเท่านั้น เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 กว่าบาท ตลอดอายุสัญญา ใครที่ตามหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ